ความแตกต่างครับระหว่างกาแฟอราบิก้าและโรบัสต้าต่างกันยังไง การที่คุณจะประกอบธุรกิจกาแฟครับอย่างหนึ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจครับก็คือการเลือกใช้สายพันธุ์กาแฟให้ตรงตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าคุณมากที่สุดครับกาแฟอราบิก้าและโรบัสต้าเปรียบเสมือนคนสองคนครับที่มี character แตกต่างกันครับมีความชอบมีนิสัยที่แตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยครับการที่เราจะเอามาใช้นะครับทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยเราต้องเลือกให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าเราให้ดีที่สุดนะครับยกตัวอย่างอย่างแรกเลยคือกาแฟอราบิก้ากาแฟอราบิก้าเนี่ยเป็นกาแฟที่ปลูกตามที่สูงครับในเมืองไทยเนี่ยก็ตามดอยต่างๆนะครับเอกลักษณ์โดดเด่นของอราบิก้าเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟที่มีความหอมครับเราจะเรียกความหอมเนี่ยว่าอโรมาอราบิก้าจะมีความหอมอบอวลครับจะมีความนุ่มนวลของรสชาติจะมีความหวานฉ่ำนะครับของตัวกาแฟและสิ่งที่สำคัญตัวอราบิก้าเนี่ยจะมีความเปรี้ยวหรือเรียกว่า acidity ครับที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเปรี้ยวที่มาจากอราบิก้าได้ต้องเจอแน่นอนในกาแฟสิ่งที่อราบิก้ามีน้อยนะครับเราจะเรียกว่าเป็นความเข้มของรสชาติละกันหรือเรียกว่า body นะครับของกาแฟตัวอาราบิก้าเนี่ยจะมีความเบาครับจะมีความไม่เข้มเท่าไหร่ของตัวรสชาติและที่สำคัญเนี่ยจะมีสารคาเฟอีนเนี่ยที่น้อยตามลงไปด้วยนะครับส่วนกาแฟโรบัสต้าจะเป็นกาแฟที่ปลูกตามที่ราบลุ่มในบ้านเราซึ่งจะเห็นตามภาคใต้นะครับของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่กาแฟโรบัสต้าเนี่ยจะมีความต่างมากๆเลยนะครับจะมีแบบคนละขั้วเลยก็คือจะมีความหอมฉุนจะไม่ได้หอมอบอวนนะครับแล้วก็จะมีความเปรี้ยวเนี่ยน้อยมากก็คือจะเป็นกาแฟที่ติดขมนะครับมีคาเฟอีนเนี่ยที่สูงมากซึ่งสูงมากกว่าอาราบิก้าเนี่ยประมาณสามเท่าด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีความหนักของรสชาติหรือเรียกว่า body ของกาแฟเนี่ยจะมีเยอะกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องเข้าใจทั้งสองสายพันธุ์นี้และเลือกให้เหมาะสมที่สุดยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดวันนี้คุณเปิดร้านกาแฟอยู่ใต้ตึก ซี พี Tower ครับมีพนักงานหมุนเวียนกัน สองพัน คนครับทุกคนต้องการตื่นเช้ามา เจ็ดโมงมากินกาแฟแล้วก็ต้องการพลังงานต้องการคาเฟอีนเพื่อให้สดชื่นการใช้กาแฟที่เป็นสูตรอาราบิก้าและ blend โรบัสต้าอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณอยากนำเสนอกาแฟโดยคุณอาจจะเปิดร้านนะครับอยู่ตามห้างนะครับหรือตามเป็นพื้นที่ stand alone นำเสนอเป็นวาไรตี้รสชาติของกาแฟเน้นความหอมนุ่มนะครับคนที่มากินกาแฟเนี่ยคุณไม่ได้เจาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่แบบทำงานแต่ต้องการเจาะกลุ่มคนที่มาปาร์ตี้กันนัดพูดคุยกันมาใช้พื้นที่ในการประชุมงานกันผมว่ากาแฟอราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับฉะนั้นนะครับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกาแฟไม่ใช่คนที่ใช้กาแฟดีที่สุดหรือแพงที่สุดครับแต่เป็นคนที่เข้าใจลูกค้ามากที่สุดและเลือกใช้กาแฟทั้งสองสายพันธุ์ได้อย่างเหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ